ดูว่าอยู่กับเพศไหน กับเพศประเทศอื่น ในรามเกียรติ์เรื่องนี้ ขอให้แสดงนายหนัง นี่คือกำแพงศักดินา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  นี่คือมีเครื่องดื่มฉลามสู้กัน ฉลามสู้ชีวิตเพื่อไปด้วยกัน กำแพงศักดินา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 นี่คือนางเอกและพระเจ้าชายนั่นเอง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  มีโฆษณาตราไข่วุกไวกิ้ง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 นั่นเอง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  แล้วคนนี้เป็นคนอีสานนะ หวัดดีน้องว่ายังไง หวัดดีน้อง หวัดดีแล้วว่ายังไง ที่เราว่าเขาดีแบบนี้คือบะหมี่กระโปะ ไม่หวานกินบะหมี่แพงเกินไปก็คิดถึงใครอ่ะ อันนั้น มีเด็กอีสานนึกว่าเด็กอะไรก็เป็นคนจีนไปสิคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปกับคนจีน ไปถึงนี่แล้วสิเพคะ งั้นน้องขอตัวกลับก่อนนะครับไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ตามไปกันนะไอ้โถเฮ้ยจะไปไหน อ้าว เหลือแค่เราคนเดียวแล้วเลยเนี่ย แล้วมีใครตรวจสอบกลับบ้านไปหรือเปล่า อะไรต่าง เด้อ พ่อ พ่อ ไปแค่นี้กลับมาวันนี้ไหม อืมมันทำไมงี้ พักมันเลยเอาไป ไป ใส่ ปากกูใส่ บอกว่าเป็นคนรัก อืมสุมาลีกลับมา สุมาลีสุมาลี อืม สุมาลี ที่พี่อยู่นี่เพคะเออกี้น้องมาช้าเหรอท่านไปเป็นเพื่อนกันดีกว่านะน้อง ตึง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 